สนับสนุนโดย G-View ถ้าไม่อยากให้ Computer ของคุณมีปัญหาจุกจิกกวนใจ เลือกใช้เคสและ Power Supply G-View NVIDIA Quadro มาตรฐานใหม่ของคนใช้การ์ดจอ Hardware House Smiley IT ASRock motherboard ที่เกมเมอร์และ Overclocker เลือกใช้ ASUS Taichi The Incredible Fusion of Notebook and Tablet และ Oppo
สวัสดีครับ สมาชิกเว็บไซต์ overclockzone.com นะครับ วันนี้อยู่กับผมนัท MyStery ครับในรายการ OverclockZoneTV นะครับ ก็วันนี้เนี่ยผมมาพร้อมกับ product ที่เป็น Notebook นะครับ ก็ช่วงนี้จะเจอ Notebook กันค่อนข้างบ่อยนะครับ เพราะว่า Notebook เนี่ยยังไม่ได้ตายหายไปจากบ้านเราสักเท่าไหร่นักนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็จะเห็น Ultrabook นะครับ Slim Notebook หรือ Ultra Thin ต่างๆ มาเยอะแยะวันนี้ Notebook ครับจากทางค่าย ASUS นะครับ ซึ่งจะเป็นในรุ่น ASUS Vivobook S300CA นะครับ หน้าตาจะเป็นยังไงนะครับ จะมีความน่าสนใจยังไง มาดูกันเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมเริ่มจากในส่วนของการดีไซน์ก่อนเลยนะครับ มาดูดีไซน์ด้านหน้ากันก่อนเลยนะครับ ดีไซน์ด้านหน้าเนี่ยจะเป็นสีดำนะครับ วัสดุตรงนี้ก็จะเป็นอลูมิเนียมนะครับ มี ลายปัดเสี้ยนเป็นเส้นๆนะครับ ดูมี texture นะครับด้านหน้า ก็จะมีโลโก้ ASUS ติดอยู่ด้วยตรงกลางนะครับ อันนี้ก็เป็นสไตล์ของทาง ASUS นะครับ ตัวเครื่องรูปทรงก็ยังคงเป็นสไตล์ของ ASUS เขานะครับ ดีไซน์เรียบง่ายนะครับนี่นะครับ ด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นพื้นผิวแบบเรียบๆครับ สีออกสี เทาเข้มๆนะครับ วัสดุตรงนี้จะเป็นพลาสติกนะครับ ก็จะมีช่องระบายอากาศอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับ ขอบของตัวเครื่องนะครับ ก็จะมีสีที่เป็นสีบรอนซ์นะครับ ตัดกับสีดำด้านบนและด้านล่างนะครับ ดูเด่นขึ้นมาเลยนะครับ ความบางตรงนี้นะครับ กะจากสายตาไม่น่าจะเกิน2เซนติเมตรนะครับ วันนี้เรามีอุปกรณ์มาด้วยนะครับ ส่วนที่หนาที่สุดของตัวเครื่องนะครับ ก็ประมาณเกือบ2เซนติเมตรนะครับ ถ้าเกิดเรามาตรงส่วนที่บางๆของเขานะครับ มาดูกัน นะครับ บางๆก็จะอยู่ประมาณด้านหน้านะครับ ฟ้าบ นะครับ บางๆก็จะอยู่ที่เซนกว่าๆเกือบ2เซนเหมือนกันนะครับ ทีนี้ในส่วนของพอร์ตเชื่อมต่อนะครับ ฝั่งนี้ก็จะมีนี่เลยครับ DC in ครับสำหรับเสียบอะแดปเตอร์นะครับ RJ45 สำหรับสายแลนนะครับ จะเป็นเงี่ยงๆแบบนี้ด้วยนะครับ เพราะว่าเครื่องเนี่ยออกแบบมาค่อนข้างบางนะครับD sub 15 pin ครับสำหรับเสียบสาย VGA นะครับ ต่อจอออกไปนะครับ HDMI 1 พอร์ต แล้วก็ USB 3.0 อีก 1 พอร์ตนะครับ อันนี้เป็นฝั่งขวาของตัวเครื่องนะครับ มาดูด้านหน้ากันบ้าง ด้านหน้าครับก็จะมีไฟ LED บอกสถานะนะครับอยู่ตรงนี้ อีกฝั่งหนึ่งนะครับก็จะเป็นนี่เลยครับช่องสำหรับเสียบ SD card นะครับ ถัดมาครับ 3.5 มิลลิเมตรครับ เสียบหูฟังแล้วก็ไมโครโฟนนะครับ USB 2.0 2 พอร์ตนะครับ Kensington Lock ครับสำหรับล็อกตัวเครื่องนะครับ ด้านหลังครับก็ไม่มีอะไรนะครับ เป็นบานพับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของหน้าจอแล้วก็ส่วนของคีย์บอร์ดกันบ้างนะครับ มาดูกันเลย นี่เลยครับ หน้าจอของเจ้าตัวนี้นะครับ จะมีขนาดหน้าจอที่ 13.3 นิ้วนะครับ Resolution จะอยู่ที่ 1366 x 768 นะครับ เป็นหน้าจอ touchscreen นะครับ นี่ซูมเข้าซูมออกได้เลยนะครับ ค่อนข้างตอบสนองได้ดีเลยทีเดียวนะครับ นี่ฟังก์ชัน Windows 8 อยู่กันครบนะครับ ด้านบนครับ ตรงนี้จะมีกล้อง web camera มาให้นะครับ เป็นแบบ HD นะฮะ ถัดลงมาด้านล่างสุดครับ จะเป็นโลโก้ ASUS นะครับติดอยู่ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของหน้าจอนะครับ ขอบของจอก็จะเป็นสีดำนะครับ ตัดกับสีของตัวเครื่องนะฮะ มาดูในส่วนของคีย์บอร์ดกันบ้างนะครับ คีย์บอร์ดเนี่ยจะเป็นแบบ chiclet keyboard นะครับ มีระยะห่างระหว่างปุ่มนะครับทำความสะอาดง่ายใช้งานง่ายนะครับ ปุ่ม power นะครับก็จะอยู่มุมบนขวามือตรงนี้นะครับ มีไฟ LED อยู่ในปุ่มด้วยนะครับ ด้านบนก็จะมีโลโก้ Sonic Master นะครับ อันนี้ก็จะเป็นระบบเสียงของทาง ASUS เขาที่เขาติดมาให้ใน Notebook ทุกๆ เครื่องนะครับ Touchpad ครับ เป็นแบบ Multi Touch ครับ แน่นอนครับ ใช้งาน Windows 8 คล่องมือเลยทีเดียวนะครับ นี่นะฮะปั๊บเลื่อนเข้าเลื่อนออกฟังก์ชันทุกอย่างครบนะครับ ปุ่มคลิกซ้ายคลิกขวานะครับ ก็จะอยู่ในพื้นผิวเดียวกันกับ Touchpad นะครับ แต่จะมีเส้นตรงกลางขีดกั้นไว้ว่าฝั่งนี้เป็นคลิกซ้าย ฝั่งนี้เป็นคลิกขวานะครับตรงมุมตรงนี้นะครับที่บอกไปตอนแรกนะครับ จะเป็น LED บอกสถานะต่างๆ อันนี้ก็จะมีไอคอนทุกอย่างบอกมาครบเลยนะครับ วัสดุนะครับบริเวณของพื้นคีย์บอร์ดตรงนี้นะครับ จะเป็นสีบรอนซ์นะครับ วัสดุตรงนี้จะเป็นอลูมิเนียมนะครับ แข็งแรงทนทานเลยทีเดียว ทีนี้เรามาดูในส่วนของสเปคกันบ้างครับ ว่าสเปคของเจ้าเครื่องนี้เนี่ยจะแรงขนาดไหนนะครับ เรามาเช็คตัว CPU กันก่อนเลยจาก CPU Z หรือ CPU Z นะครับ ตัว Vivobook S300C ตัวนี้นะครับ เป็น Intel นะครับ Core i3 นะครับ Core i3 3217U นะครับ สัญญาณนาฬิกาอยู่ที่ 1.8 GHz นะครับ เป็น CPU ในตระกูล Ivy Bridge นั่นเองนะครับ Memory หรือ RAM นะครับ เป็น RAM DDR3 ขนาด4 GB นะครับ ในส่วนของกราฟิกหรือการ์ดจอนั้นนะครับ เดี๋ยวเช็คให้ดูสดๆเลย นี่touchscreen ด้วยเป็นไงนะครับจะเป็นกราฟิก on CPU นะครับ เป็น Intel HD Graphics 4000 นะครับ ตัวนี้ก็หายห่วงครับความแรงของเขานะครับ หลายๆคนอยากจะรู้ครับว่าฮาร์ดดิสก์ของเขาความจุพื้นที่เก็บข้อมูลจะมีมากขนาดไหน เรามาดูกันเลยดีกว่า ฮาร์ดดิสก์ของเจ้าตัวนี้นะครับจะมีความจุอยู่ที่ 500 GB นะครับความเร็วรอบ 5,400 รอบนะครับ ก็ได้ดูในส่วนของดีไซน์กันไปแล้ว สเปคกันไปแล้วนะครับหลายคนสงสัยว่าเอ๊ะทำไมช่วงหลังๆ OverclockzoneTV เวลา Review Notebook ไม่ชั่งน้ำหนักให้ดูตาชั่งหายไปไหน ก็บอกกันตรงๆเลยนะครับว่าตาชั่งเนี่ยอยู่โรงรับจำนำเพิ่งไถออกมานะครับช่วงนี้ฉกชิงวิ่งราวเนี่ย กำไรไม่ค่อยดีทองถูก ตอนแรกกะจะเอาไปชั่งทอง ทองถูกซะ นะครับมาแล้วตาชั่งในตำนานของเรานะครับ มาลองดูน้ำหนักจะเป็นไงมากหรือน้อยน้อยหรือมากไม่ใช่เวทีทอง ไปแล้ว1กิโล7ขีดนะครับ 1.7 กิโลเกือบ2กิโลนะครับใส่กระเป๋าก็ยังไม่ถึงกับหลังแอนหลังหักนะครับถ้ารวมอะแดปเตอร์ไปด้วยนะครับ ก็2กิโลพอดีนะครับสบายครับหายห่วงก็ถือว่าเป็น Notebook ที่น่าสนใจเครื่องหนึ่งนะครับสำหรับ ASUS Vivobook นะครับ S300CA ตัวนี้นะครับ CPU ก็ Core i3 นะครับ Hard Disk ความจุหายห่วงครับขนาดกลางๆพอดีพอดีนะครับสำหรับคนใช้งานทั่วไปนะครับตัวนี้ก็น่าสนใจเลยนะครับในส่วนของบททดสอบนะครับประสิทธิภาพ benchmark ต่างๆแบตเตอรี่นะครับที่ลองดูแบตเตอรี่ตัวนี้ก็ค่อนข้างอึดเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวรอดูในบทความครับ OCZ ปอมเขาจะทำการทดสอบอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ครับผมก็ต้องขอขอบคุณบริษัท ASUS Tech Thailand นะครับที่ส่งเจ้าตัวนี้มาให้เราได้ unbox ให้แฟนๆชาว Overclockzone ได้ดูกันนะครับอย่าลืมไปดูบทความนะครับเร็วๆนี้ตามมาแน่นอนนะครับวันนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามพวกเราและเจอกันใหม่เทปหน้าครับลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ